สบายดีปะลุง
จะคือบอกไป
สบายดีปะลุงเร็ว
ไปดิลง
เจ้าจะไปไสนี่ หึโอ้ยมากอดก่อย โอ้ยอีนางน้อยมาส่งหนูน้อยพี่น้องสบายดีสุขูสุคนสุหมงสุบอน มาส่งหนูมินนี่เพิ่น อ่า คิดฮอดข่อยบ่นี่ ฮะ เอ้าเพิ่นคือมากอดข่อยซะ อ้าวอีนายอันนี้ มาส่งหนูน้อยเพิ่นไปอัน เมือง ไปเมืองน้ำแม่ติงน้ำน้องเติ้นน้ำพอสินเพิ่น มาฮอดแล้วเพิ่นก็ไปโลดพี่น้องเอ้ย ใส่ส่งอยู่ว่าคนน้อยนะเอาปีออกแท้ๆปีออกแท้ๆระวังปีออกปีออกปีออก <laughs> สบายดีปะลุงเลยเร็วยินจู สบายดีปะลุงนะไหม คือ
สบายดีป่าลุง
ซุนสบายดีปะลุงลุงละ อ๋อละซุนโทนี่สบายดีปะลุงลุงละ เอออุ้ยเก่งแท้อันนี้นะ
ดีป่าลุง
เออไอชุนนี่
คุณได้ดูแต่เขาอาหารหนัง
เออเก่งเก่งเก่งไอชุนนี่บ่เก่งไอชุนนี่ สบายดีปะลุงก็บ่เป็น ป้าให้เด็กซิ่งเฝ้าเฮือน บ่มีไผอยู่เฮือนเลย พากันเผาเฮือนเด้อชุมเจ้าเด้อ เห็นบ่ ญาติแบ่เขาไปกินลักกินข้าวสาร นี่ข้าวสอบข้าวสารกันดีนี่
คืออันแต่เขาต้อง พัฒนา
พากันอยู่นี่เด้อ สองสี่ห้าแฮปปี้เจ้าสิลงน้ำข่อยบ่ลูก ฮะ เออไปลงเถอะ พาให้เด็กน้อยเฝ้าเฮือน ซุ่มลุงเพิ่นไปเมืองพี่น้องเอ้ย หาซื้อแนวอยู่แนวกิน มาสู่ลูกสู่หลานกินคือส่ง น้องเติ้ลก็ไป ไปลงน้ำข่อยไป แม่เจ้าดำหน้าอยู่ไสนี่นะ หึ
อันนั้นจะรู้
อยู่ลุ่ม ไม่ใช่ข่อยคือบ่เคยข่อยคือบ่เคยเห็นพาข่อยไปเด้ออยู่ทางไหน
เออ
ไปโอ้เสียง พอสินดูดน้ำตุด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 อยู่ โอ้ หน้าบ่ไข่ซอแคทนี่แล้วหรือบ่จักนี่นะ หน้าเขาเจ้าคือน้ำลายเด้พี่น้องผู้ขาวมามาบอยู่ผู้ อืม ทางเฮาก็คือบ่มีน้ำพี่น้อง
เห็นนะ เห็นนะ
ใช่
เห็นนะน้ำหนักเห็นนะ
ไม่ใช่
เนี่ย
แม่นบ่นี่นะ อืม
เห็นนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ระวังส่งเฮีย แถวนี้แล้วบ่ร้อยมื้อนี้ร้อย
เดี๋ยวมันแล้วมันนี่
ปาดเถอะพี่น้อง ร้อยเอื้อย
ลงมาดับหน้าบะ
<laughs> อยากลงมาน้ำข่อยว่าซั่นอ้าวว่าอยากลงมาก็ลงว่า อยากลงน้ำเจ้าเพิ่นว่า
บ้านห้อยปังน่ะจังมากสั่ง
จักอยากว่ามาส่งลูกสาวสบายดีพ่อลูกแปด
สบายดีเจ้าลุงแม่ป้า
โดย
จับนาเจ้า
ดำนาเพิ่นว่า โอ้ตัวนี้บ่ใช่ฮอดเสื้อบ่ลอยเออบ่ใช่ฮอดอันหมวก โดยโอ้แม่ลูกแปดพี่น้องเอ้ย หากะลงมือเช้านี่บ่ลองนี่นะ
โดย
โอ้ เจ็ดให้แปดให้ให้ที่แปดพี่น้องให้เนี่ย เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ท่านเคยกลางลงมาดำซอย
สิบสี่สิบห้าพอแหละ จักว่าอีหยังบ่ได้ยินนะ <laughs> จักก็เจ้าเว้าอีหยังกันทั้งนั้นพี่น้องเอ้ยบ่ได้ยิน <laughs> บ่ได้ยิน จักเว้าไปสั่ง
เคยกลางลงมาดำซอยนี่อาจสิแล้วไว้
ไอ้กะตีเว้าหูหูกายพี่น้องเอ้ย
เออทำมึงลงแห้งก็ไว้
เออ ดูดน้ำพี่น้องเอ้ย ในเหมือนฝนบ่มากก็บ่ต้องง้อฝนเนาะ แฮปปี้ ฝนเทียมซะเลย ฮะ
คนมาตกกันน้ำไล่ตาตาด
โดย <laughs> นี่แหละเขาเอิ้นว่าน้ำไหลไฟสว่าง โดย
ม่วนลงเนี่ยเด้อไพ่นะมันสว่างแห้งโพด
ฮะ เอ้า เปิดแฟลชใช่ป่ะนี่นะ
แม่นไพ่อยู่เทิงนั่น
เออ <laughs> มันเจอจ้าโพดบ่ เออโอ้ยได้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 จ้ะ เดี๋ยว จักสิไปขอเบอร์เพิ่นน้ำไผ่แล้วจักสิโทรบอกเพิ่นเลย <laughs> มวยเพิ่นเปิดแห้งมันได้ อืมทางนั้นเคยแหล่พี่น้องเอ้ย เคยแหล่ลุยขนาด
ตั้งและที่มันจะเรียก
ไม่ลูกมาห่มดิมาห่มดิ
ดูดิหน้า
น้องแฮปปี้อยากลงมาน้ำลุงว่าสั่น เห็นข่อยมากก็อยากมาน้ำข่อย น้องแฮปปี้เนี่ย
แดดท่าลม
เดี๋ยวสิพาเมื่อหาป้ามินอยู่ทั้งบ้านปังหมดแล้วนะเนี่ยเมื่อบ่ ฮะ เมื่อโอ้เมื่อนอนน้ำข่อยได้
เป็นได้ดำทั้งคุณ
โอ้บ่ทันได้ดำจะได้พอลูกแปด มันกล้าชุมข่อยกันยังน้อยน้ำก็บ่มีขี้กระไทยยังขาวจนพูนอยู่ โพดโพลีไหล
คนดำนนลังกับมันไว
โพดโพว่ามันแห้งมันแรง เอา อืม ทางหน้าแม่ลูกหกพี่น้องเอ้ย แม่น้องแคนครับ ลูกเพิ่น
ย่านถือจับต้ม
น้อง
ท่านโบราณเอ้าถือจับ
อันยังไรลืมชื่อเลยน้องแนนกับน้อง
แต่ก้าตรงนี้
น้องแนนกับน้องยังไร ก็ลืมชื่อแล้วเลยอุ้มมัดกะอยู่นะ ลืมชื่อเลยสแคทแล้วแล้วเจ้านะ แล้วแล้วเจ้านะ
เอิดเอิดอยู่หันน่ะ
ยังเท่านี้ละวะ
ยังสิบสองสิบสามให้
โว้ยแสดงว่าลื่นข่อยซิบให้ เขาข่อยหน้าเท้าสามให้ ทั้งตะกร้า
เมื่อหายป้าเอื้อยมาดำซอย
เออ
กูลงมาซอยมึงมึงจะต้องไปซอยกูป้าเอื้อย
เสาดำจากมือแล้วเจ้าสแคท
มากับเช้าหมวนนี่
เออ สุพ่อกายมาเห็นไก่ทองกับพ่ออยู่เทียงเอ้าวะ สุเพิ่นบไดดำหน้าบ่วะ
งานฝนตกกูได้ป้าเอื้อย กูนี่เก็บกูจะมึง
บัดหน้าข้าเจ้าคือน้ำลายแท้สแคท หน้าข้าเจ้าคือน้ำลายแท้พวก ข้าเจ้าบ่เปลี่ยนกันบ่เนาะ เด้อหน้าลุงแมวเราเราบ่อยากเปลี่ยนบ่กับหน้าสุมเฮาวะ <laughs> หน้าเราคือมาหมานน้ำแท้ บ่ได้ไปขอเปลี่ยนน้ำเราเนาะ กินกับเช้ากินกับเช้ากันยังพอลูกแปดเท่าเนี่ย
มันบ่ทันได้เพิ่งแต่มันตอนนี้มันกำลังอยู่ใน
ขัวสิ้น
อ้าวแฮง
โดย ขัวสิ้นปลาแห้งเพิ่นว่า
ย่างอะไรจ้ะ
โดยหลายอย่างเนาะ หมวกเพิ่นก็บ่ใส่เด้พี่น้องเอ้ยพอลูกแปดนี่ บ่ย่านเพิ่นว่าแดดนี่สู้มาแต่น้อยเลย
ยังมาบ่ได้ดำหน้าอยู่ให้แม่ลง
แดดนี่บ่ย่านเพิ่นว่าเคยสู้มาตั้งแต่น้อยจนใหญ่แหละ
มือยันบ่มีเจ้า
โดย
คือมือยากเป็นอย่างนี้บ่วิทย์
แม่นแหละ
มันยังบ่มีคือเก่า
ยังหนีบ่มุมเนาะ
เด้อ
มันเป็นตาย้านแท้ๆความทุกข์ความยากเนี่ยความจนเนี่ย
แม่น
เป็นตาย้านกว่าเสืออีก
ย่านแท้
โดยคันเฮาบ่สู้บ่ซนเนี่ยก็ บ่บ่มุมมันได
โดย
ความจนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องสู้กัดฟันสู้ ไผก็คือกันแล้วพอลูกแปดเอ้ย
โดย
แต่เฮายังน้อยคือกันแหละเฮาก็ได้ อึดข้าวอึดน้ำคือกันแหละแต่ยังซ้ำน้องตัวนี้ซ้ำมื้อนี้
โดย
รถไถก็บ่มี ไถควายพ่อแม่ก็ได้เฮายังน้อยจื้ออยู่ ทั้งก็ได้รถวางเศร้า เศร้าปีหรือว่าเศร้ากว่าๆนี่แหละรถไถก็ได้
เด็ดเ
จังได้รถไถเฮ็ดนา
อตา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 
สู้สู้จังไดก็สู้
โดยโดยขอบใจจ้ะ
โดย คันบ่สู้ก็ บ่หวิดความทุกข์ความยาก แล้วก็กัดฟันสู้
ตบยังสิแพ้เนาะ
โดย
ยังสิแพ้ความจนเนาะ
แม่น
นี่บ่พ้นไปที่เนาะ
นี่บ่พ้นได้คันเฮาบ่ขยันขันแข็งแน่นี่ เฮาต้องสู้ไว้ก่อน คันเฮาขี้คร้านนี่แฮงแล้วแฮงบ่มีหยัง สู้ลูกสู้เต้ากินแหล้ว
แม่นเนาะ ลูกก็หลายซั่นเนาะ
โดย ลูกก็หลายคน
พอสั่งเข้ามาแล้วบ่มีพาเอากินก็อุกใจอยู่
โดย
ก็สู้ไปจังซี่แหละ
แม่นสู้ไป เนาะแฮปปี้ เฮ็ดจังได๋แหละเพิ่นอยากมาเกิดนำเฮาเนาะ หลายลูกก็ได้ เพิ่นอยากมาเกิดนำหลายก็ให้เพิ่นอยู่นำนี่แหละ สู้เฮาผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ได้ หาแนวเลี้ยงแนวเกลือเขาจนใหญ่พู้นแหละ จักสิสบาย โดย
ว้ามาเปลี่ยนแล้วมันกล้าถอย
อ้าวเจ้า <laughs> เฮ็ดได้แหละตั้งหน้าคือ <laughs> แล้วก็มัดน้อยแล้วก็ได้เอ้ย เฮ็ดปวกบ่ได้ออกบ่เนาะ
หมวกกับบ่ใส่เด้หนูเอ้ย
ร้านก็ยังให้หมัดเนาะ
โดย มึงได้ไร สบายดีไหมน้องแคน
เออสบายดีปะลุง
โดย
มาดำหน้าสวยลุงอีกแล้วปะลุง
ปาโถใกล้ห้องจุ๊บเจ้าได้ฮอดขันได้เลย
ห้องร้านน่ะเบิดน้ำแต่ก็
โอ้ย
ร้านก็ยามมาช่วยลูกร้านก็สิคอยชูไปมือละหายสองหายปะลุง
โดยค่อยดำไปเนาะ
ยังบ่หลายดอกโต้นั่นจ้ะ
โดย
รับเรือให้ใหญ่ให้นึ่งร้านกัน
โดย
ทางนี้น้ำมีในก็สองสามมื้อคือสิแล้ว
ฮอนดาบนอันแพตตี้
โดย
ร้านก็ขอนแล้ว
อืม ก็ใครอยู่
ร้านก็มาดำหน้าซอยลุง
โดย
ไปผัดน้ำก็แห้งแน่ปะลุง
<laughs>
มันแดดมัน
เว้ยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเด้
โอ้แดดอะไรล้อเนาะ โพดโพเลย ว่านนี่ก็ตกหน่อยนึงทางบ้านนะ พอให้กล้าซื่นน้อยนึงแล้วกับ มื้อนี่ก็คือแดดเปรี้ยงอีกเลยเด้นี่ โดย ว่าเพิ่นสิตกแห้งกับบ่แห้งครับโอ้ยังวะ ว้าคือเก่งแท้นี่ น้องแนนซี่ สบายดีบ่ลุงลงละโอ้
ห้ามมาใกล้กู
โดยโอ้คือเก่งแท้ ไอ้แค้นน่ะเลี้ยงเลี้ยงแว่บ่
เฮาบ่ได้หมัดกะหมัดใหญ่เด้อเฮาดำหน้าเฮา
โดยปาดที่เท่า
ขนาดคาโลกมาเนี่ยเขายังได้เป็นร้อยสองร้อยมึงโลกปันน้อยมึงได้ไม่ทันได้เกาะ
เก่ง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 
มือละหกเจ็ดสิบ
กล้าโลกง่ายคืออีตายนี่
เจสายเพิ่นแล้วแล้วสายสแคท
ยัง
อืม
สบายดีพี่น้อง
โดย
ว่าปูมือก็สิออกแล้ว
เป็นไงมาหิน
เออ
น้องนะใช้เบิ่งว่าปูมือมึงนะ
อ่า
น่ะ อีเอื้อยมันกำลังขาวเป็นหวันเป็นหวันลง
อุ้ยเป็นตาญาณแท้
โหน่ากระลงเลย
อือหางมันออกฮอดแล้วมันย้อนกันยังวะ
อืม ปวดมุมๆเลยเนาะ
ถ้าบริดำหน้ามาไล่เบิ่งอะไร
อืม
เพื่อนปลาดุกฟัก
เบิ่งพี่น้องเบิ่งมาเบิ่งเท่านี้ เคยแหล่
เราไปยังให้มันฟ้าพ่อ
เป็นผู้คาดเป็นผู้ไทยทำหน้าที่แค้นเคยล่า เคยล่าเพิ่นไปธุระอยู่เมืองมื้อนี้ แล้วแล้วลุงเจ้านะ เออ เคยแหล่ว่าเมิดน้ำแหละ โดย นาหันที่โนนแห้งเนาะลุง นาหันที่โนนแห้งวะ
นนแห้งใส่ซ้าหายกับบ่ไปก็เอื้อย
<laughs> คอนและเมิดน้ำนะ
เด้อ
เหลือจังให้
คิดให้
เหลือสิบให้
ให้ตะกะ
อู้ขอขี้งออยู่แถมคันไม้นี่น้ำบัดมันมาแท้ๆได้นี่นะ
เออ วานพุ้ยใส่โลด
มันสิเปิก
วานพุ้ยใส่โลดแถมคันใหม่
มันหยาให้หยาขึ้นบ่อืม โดยโดย
วานพุ้ยสิบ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 จ้ะฮะเนี่ยข้าวเดียืวแล้วพุ้ย
อ ม หยาหยาหรือพืชขึ้นเลยแล้วเนาะ
หยาดเยอะสุดเลยแหละ
โอ้แนวนั้นบ่ลุง
ไอ้หน้าบุคุดเปีย
<laughs>
มันก็เบิดเท่านั้นแหละ
เพิ่นบ่ได้ใส่เนี้ยเซาะสำได้เนาะเหยียบไปเลยนี่
เออบ่ใส่ บ่ใส่กับคุดเปียแน่
<laughs> ยังเท่านี้แหละเพิ่นว่ากับตะกร้าจักตาบ่นี่ ฮะ โอ้ยลุงเอ้ยกล้ายังซ้ำพามือนี่ สั่นลีลอเด้ น้ำก็บ่มี เอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องคลิปนี้ก็ได้ขอบคุณขอบคุณหลายพี่น้องบอกไปสุขุสุคน
กล้านั่นนี่เด้
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ
นี่นะกล้าเลือดตาหนึ่ง
อยู่พี่นะ ทางเบิ้งกันฝนมาลุงยันจะมาลกเอาอยู่พี่เร็วมาดำเนี่ย พอคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดีฮะ